สวัสดีครับโอเคครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเจ้า DAX 125 นะตัว Tamiya Limited นะครับสีน้ำเงินตัวนี้นะฮะซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาได้อาจจะ12 เดือนโดยประมาณนะครับใกล้ๆแล้วล่ะเกือบปีหนึ่งนะครับผมได้รถประมาณมิถุนายนนะตอนนี้ก็สิ้นเดือนพฤษภา เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันสักหน่อยหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนไปนะครับจากวันแรกนะ12 เดือนแต่ต้องบอกว่าก็ใช้น้อยเหมือนเดิมนะครับรถผมขับน้อยนะเดี๋ยวมาดูไมค์ดูรถดูอะไรกันก่อนดีกว่านะครับตัวนี้ก็คือเจ้า DAX หมาน้อยแต่ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นทามิยาเป็นก็เรียกว่าเป็น limited ก็ได้นะครับอันนี้รถอายุ1 ปีพอดีนะครับ อันนี้ก็หน้าฝนเหมือนเดิมนะครับยังไม่ล้างเอาละเดี๋ยวผมจะพามาดู สิ่งแรกก่อนเนาะก็ดูไมค์กันก่อนแล้วกันนะครับ ขับน้อยขับน้อย 2,370 กิโล ใน1 ปีก็ ใช้น้อยจริงๆนะครับเพราะไม่ได้ออกทริปหรอกครับไม่ได้ไปไหนนะครับไม่ได้ไปไหนเลยก็ใช้ปกติใช้ประจำวันนะครับใช้ทั่วๆไปอ่ะสิ่งแรกที่ผมอยากให้ดูก่อน เกิดริ้วรอย ตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าไปโดนมาจากไหนนะผมคิดว่า ไม่น่าจะใช่ผมทำหรอกน่าจะจอดไว้แล้วมีคนมา เวลาจอดรถข้างๆเราแล้วก็น่าจะเฉี่ยวมากกว่านะครับส่วนอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรเสียหายนะครับไม่เคยล้มนะครับไม่เคยล้มอยู่แล้วรถมันไซส์เล็กมันก็ขับง่ายขับสะดวกอยู่แล้วนะครับสิ่งที่ผมติดตั้งเพิ่มเข้าไปก็จะเป็นนี่นะครับเป็นตะแกรง จะเรียกว่าตะกร้าก็ได้มันก็เป็นเหล็กนะฮะแต่ข้อเสียมันมีรูที่ค่อนข้างใหญ่นะตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะใหญ่ ก็พอเห็นจริงๆพอใช้เกือบใช้งานเลยไม่ได้นะครับยกเว้นใส่พวก สัมภาระชิ้นใหญ่นะครับไม่งั้นมันก็จะหล่นหมดนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ที่วางแก้วนะอันนี้ก็แล้วแต่คนจะติดแล้วกันเมื่อก่อนติดหลายตำแหน่งมากติดตรงนี้บ้างติดตรงบาร์บ้างบาร์เราก็ติดเพิ่มนะครับ กระเป๋าตรงนี้นะครับยี่ห้อนี้นะผมแนะนำนะครับ อ่านว่า Rock จริงๆมันน่าจะเป็น Rock Bros นะก็ไม่รู้ว่ามันเป็น Rock Bros Rock Boss อะไรสักอย่างนะครับตัวนี้ใช้ดีนะแต่ใบนี้ก็แพงนิดนึงนะผมว่ามัน500กว่าบาท ก็สั่งจากออนไลน์นะครับ ก็ถือว่าราคาสูงหน่อยแต่ผมว่าโอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูกระเป๋าด้วยนิดนึงนะครับรีวิวกระเป๋านิดนึงก็ใช้ดีนะมันก็กันน้ำประมาณนึงใส่ของได้ใส่เงินนี่เวลาเติมน้ำมันนะครับใส่เหรียญได้แล้วก็สามารถกันน้ำได้ประมาณนึงฝนตกก็ไม่ค่อยเข้าแต่ก็มีบ้างนะครับถ้าหนักๆแรงๆถ้าตากฝนนะโดนแน่นอนแต่ว่าทั่วๆไปแล้วก็โอเคมีเชือกมีอะไรก็เผื่อไว้ของได้นิดหน่อยนะครับอย่างอื่นเหมือนเดิมนะครับผมเพิ่มบาร์ตัวนี้อย่างที่บอกไปไม่งั้นเราจะไม่มีบาร์ใส่นะครับตัวนี้เราใส่แล้วก็ใส่กระเป๋าตัวนี้เพื่อใส่กุญแจบ้างใส่ของใส่โทรศัพท์อะไรเงี้ยเผื่อเราขับรถเราก็ไม่อยากไว้ในกระเป๋ากางเกงใช่ไหมเป็นอย่างนั้น ตัวนี้ก็เป็นกันรอยจะเรียกว่ากันลายกันรอยกันถังก็ได้นะครับก็ใส่สีน้ำเงินเข้าไปผมใช้สีเหลืองมาตัดนะ ก็แล้วแต่ชอบนะครับมีหลายสีนะมีเหลืองมีดำตัวนี้ก็เป็นของ Motowolf นะครับ Motowolf เฉพาะใบนี้นะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น rack ข้างแล้วกันนะครับไม่ใช่การล้มนะไม่ใช่การถลอกเป็น rack ข้างเอาไว้ติดกระเป๋าตัวนี้แหละแต่สามารถติดถังน้ำมันได้ ซึ่งมันก็เป็นถัง spare แบบ แต่เราไม่ได้ออกทริปขนาดนั้นใช่ไหมนะครับแบตยังไม่มีปัญหานะครับ1 ปีที่ผ่านมานะผมให้ดูขับน้อยแต่ว่าแบตก็นี่นะครับมันจะแบบ เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบ ออกมาเลยนะเสียงก็ประมาณนี้นะครับ ยังไม่มีปัญหาอะไรกับเครื่องยนต์นะครับถือว่ายังโอเคอยู่นะครับใช้ตอนแรกๆอ่ะผมบอกเลยผมบ่นผมไม่ค่อยชอบ แต่ถามว่ามันจะไม่ชอบมันก็ต้องใช้ทุกวัน <laughs> ก็ค่อยๆชินนะค่อยๆชินไปเองส่วนอื่นก็ไม่ได้แต่งเพิ่มนะขาตั้งคู่ครับขาตั้งคู่เนี่ยเดิมมันไม่มีอยู่แล้วนะครับเป็นขาตั้งเดี่ยวเป็นขาตั้งธรรมดาที่ติดรถทั่วๆไปนะครับก็ซื้อมาเพิ่มขาตั้งคู่ ยกล้อลอยได้นะครับอย่างนี้ล้อหลังมันก็จะลอยนะเผื่อเราจะฉีดโซ่หรือ service อะไรต่างๆก็ทำได้สะดวกขึ้นนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเพิ่มจุดนี้ครับก็คือเรียกว่าตะแกรงด้านหลังนะสีเป็นสีโครม ก็มีสนิมขึ้น มันก็ไม่ได้แพงมากครับของพวกนี้ชิ้นละ1,000 กว่าบาท 2,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีตัวนี้ด้วยตัวเรือนใหม่ก็เป็นใส่เหมือนฝาครอบก็แต่งนิดนึงนะครับ เคยคิดอยากจะแต่งตัวครอบเครื่องแต่ก็อาจจะเฉยๆไปก่อนยังนะครับยัง โดยรวมทั่วๆไปก็ประมาณนี้เลย ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรใช้นั่งได้2คนสบายๆนะครับก็ให้ แฟนได้หรือลูกไปส่งไปโรงเรียนได้ครับสบายๆไม่ต้องซีเรียสนะครับเป็นรถใช้งานเลยแหละคิดว่าเป็นรถใช้งานนะครับ ถามว่าถนอมแบบโอ้โหเช็ดกวาดถูปัดไม่ขนาดนั้นนะครับผมก็ถือว่ารถใช้งานนะครับทั่วๆไป เดินวนรอบๆรถให้ดูนะครับก็ถือว่าสวยงามสวยงาม สำหรับการใช้อย่างที่ผมก็แจ้งไปแล้วนะมันก็โอเคอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรน้ำหนักเบานะครับถือว่าเบาขับง่ายขับสนุกขับในเมือง แต่ก็อาจจะติดอย่างที่บอกครับเรื่องเกียร์มันเป็นเกียร์วน4เกียร์คือผมว่าถ้ามันสัก5เกียร์มันจะน่าจะโอเคกว่านี้ก็รอรุ่นต่อไปแล้วกันแต่ข้อดีก็คือมันไม่มีคลัตช์ ผมไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะขับได้แต่พอเราใช้ในเมืองอ่ะก็ไม่อยากใช้คลัตช์เพราะว่าเผื่อมือซ้ายไม่ต้องจำกำคลัตช์ถือของอะไรก็สะดวกนะครับเพราะรถมันไม่มีที่ใส่ของอะไรเลยใต้เบาะมันก็ไม่มีนะครับมันก็ต้องหากระเป๋าอย่างเงี้ยมาเสริมอันนี้ก็ ถือว่ากันน้ำได้ประมาณหนึ่งแล้วก็มีถุงไว้เผื่อใส่ของเปียกอีกนิดนึงเผื่อจริงๆเราก็ไม่อยากตากฝนนะแต่ช่วงนี้ครับนี่เดือนพฤษภามิถุนาเริ่มฝนละนะครับเริ่มฝนแล้วก็ต้องหาวิธีป้องกันเนี่ยนะครับถุงเนี้ยมันพับอย่างนี้ ก็โอเคนะแล้วก็ติด เป็นตัวล็อกอย่างนี้พลาสติกนะครับ นี่ก็โอเค ก็ถือว่ากันน้ำได้แล้วครับใส่จริงๆเคยใส่แท็บเล็ต ก็กันได้อยู่นะครับเนี่ยมันมีลมอยู่ข้างในเห็นไหมเราไม่ได้รีดลมออกมันก็ถือว่ากันได้เพราะไม่มีรูรั่วเห็นไหมลมก็ยังอยู่นะครับตัวนี้ โครงเหล็กตัวนี้ก็ไม่แพงนะ คิดว่าหลักผมจำไม่ได้1,000 2,000อ่ะ ก็ดีแข็งแรงมากนะครับใช้คุ้มเลยแล้วก็กระเป๋านี่ก็ไม่ถึงพันนะครับกระเป๋าไม่ถึงพันไอใบเนี้ย500ผมกลับมองว่ามันแพงคือไซส์มันเล็กอ่ะแต่งานดีนะครับงานดีอยู่งานผ้างานซิปดีมาก ใช้ดีนะผมก็มีเนี่ยพวกสายรัดเอามาติดไว้ก็หาใส่กันทั่วๆไปนะครับ ตะแกรงหน้าก็ใส่ของได้บ้างอย่างที่บอก แต่ไม่ได้เยอะ <laughs> ใส่ของเล็กๆไม่ได้ก็มีถุงผ้ามาลองไว้หน่อยเผื่อมันจะตกจะหล่นเพราะว่ารูตามันใหญ่อะรูมันใหญ่อย่างนี้เลย ใส่ได้ครับกระป๋องเบียร์กระป๋องน้ำอัดลมใส่ได้ตรงนี้ก็วางกระป๋องน้ำดื่มใส่ได้นะครับก็โอเคอยู่ อย่างอื่นไม่มีรอยถลอกมีแค่รอยเดียวข้างๆที่ แอบเสียดายนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันมันก็อย่าไปซีเรียสมากเรา ไม่ถึงก็ต้องกินข้าวไม่ลง <laughs> ก็อย่าไปขูดอย่าไปล้มก็พอนะครับ ถือว่าดีนะถ้าถามผมเมื่อปีที่แล้วอาจจะไม่ได้ลองขับอ่ะมันก็เลยไม่รู้สึกว่าโอเคแต่พอมาทำคลิปก็กลายเป็นว่าเหมือนมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับแต่ถามว่าวันนี้ถ้าบอกว่าได้ลองขับแล้ว ถ้าจะสมมติว่ายังไม่มีนะแล้วให้ออกแบบนี้เอ้ยผมก็ซื้อนะ แต่นิดเดียวผมว่าราคามันสูงไปคือถ้าซื้อเนี่ยในความหมายคือมันไม่ควรจะราคาแบบ 8-9 หมื่นอ่ะแต่แน่นอนถ้าแลกมากับทรงกับสี เราก็ต้องยอมรับตรงนั้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น มุมของผมแล้วกันนะครับแต่ถ้าบอกว่าเป็นระบบเกียร์แบบนี้ก็ไปขับพวก MSX ขับ Honda ตัวอื่นก็โอเคมันก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นทรงนี้แต่ด้วยความที่มันเป็นทรงนี้แหละมันก็เลยสวยในแบบนี้นะครับ อ่ะเอาละก็ถือว่าพูดคุยเนาะอย่างอื่นไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็รถไม่ได้ล้างเป็นธรรมดา <laughs> ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านใดสนใจหรือสอบถามนะครับไม่ได้ขายนะครับ มาพูดคุยกันแล้วกันนะครับตอนนี้รถรู้สึกว่ายังเห็นอยู่น่าจะยังพอมีคันใหม่นะปีนึงแล้วนะเขาก็ถอดแบตออกไม่ได้ใส่แบตก็เป็นรถใหม่นะครับน่าจะสักแสนกว่าบาทนะครับคันนี้ก็ได้มาประมาณ100,000เหมือนกันนะครับ โอเคโดยรวมคิดว่า น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเรามาพูดคุยกันเรื่องรถนิดๆหน่อยๆครบ1ปีนะครับเหมือนฉลอง1ปีแล้วกัน 2,300 โลเองตีไป 2,000 2,400นะครับแต่ไม่ได้ออกทริปแบบไปต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับก็ใช้แค่ในเมืองใช้ดีนะนั่นมันเลยเป็นรถที่ตอบโจทย์ใช้ในเมืองนะครับ คือแรงต้นก็มีอยู่แล้วเพราะมันเป็นรถเกียร์นะรถเกียร์1โอเคเลยเกียร์1ก็ดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ถือโอกาส พูดคุยกันนะครับท่านใดมีคอมเมนต์หรือสอบถามก็เชิญมาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ST 125 Tamiya Limited สวยจริงๆโอเคครับในนี้ก็ขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ